ใครว่านำรถเข้าศูนย์บริการใช้เวลานาน
ฟังไม่ผิดครับสำหรับรถบรรทุกอีซูซุที่ครบรอบเช็คระยะ 20,000 กิโล เราใช้ระยะเวลาเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น
เราเข้าใจถึงความสำคัญของเวลาในการดำเนินธุรกิจของคุณ เราจึงมุ่งมั่นให้บริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจในมาตรฐานงานบริการ ด้วยทีมช่างที่ผ่านการรับรอง และอบรมให้ทันต่อเทคโนโลยีอันล้ำสมัยของ Isuzu อยู่เสมอ ให้การวินิจฉัยเป็นไปอย่างแม่นยำ ตรงจุด ปกป้องชิ้นส่วนสำคัญไม่ให้รถเสียหาย อุ่นใจกว่าใครด้วยการรับประกันคุณภาพงานอะไหล่และงานซ่อมนาน 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร
อย่าปล่อยให้ปัญหาของรถบรรทุกกลายเป็นอุปสรรคในการดำเนินกิจการของคุณ
นำรถบรรทุกเข้าสู่บริการของเรา และมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด
ศูนย์บริการอีซูซุตังปักศรีสะเกษวางใจได้ตลอดการใช้งาน
ติดต่อเราเพื่อจองคิวหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่